พี่น้องที่รักครับสำหรับคลิปในซีรีส์นี้ผมจะมาแบ่งปัน เกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะว่ามีพี่น้องหลายคนทั้งโทรแล้วก็ไลน์มาสอบถามผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ คือการรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ และการรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผมจึงจะขอแบ่งปันประสบการณ์ดังต่อไปนี้นะครับ เนื่องจากผม รับเชื่อกับมิชชันนารีชาวอังกฤษในคริสตจักรนิกายเพนเทคอส ที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อประมาณ 20 กว่าปีก่อน ขอบคุณพระเจ้าผมก็เลยได้รับคำสอนเกี่ยวกับเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์ตั้งแต่เริ่มรับเชื่อแล้วก็มีประสบการณ์ ในการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณมาตลอดหลายปี ยังไงก็ตามผมขอออกตัวไว้ก่อนนะครับผมก็เป็นเพียงนักธุรกิจคริสเตียนที่รักพระเจ้าคนหนึ่ง ผมไม่ได้เป็นศิษยาภิบาลผมไม่ได้เรียนจบโรงเรียนพระคริสตธรรมใดๆ แต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่ผมได้เข้าร่วมในคริสตจักรระบบเซลล์ ผมจึงได้รับการสอนทั้งในเรื่องของการประกาศผ่านสายสัมพันธ์ออยคอส ได้รับการสอนในหลักสูตรการเป็นพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณ และก็หลักสูตรการเป็นหัวหน้ากลุ่มเซลล์ ต่อมาก็ได้เข้าเรียนหลักสูตรเปปโซของ ระบบ G12 จากคริสตจักรเสรีภาพจนจบหลักสูตรด้วย แล้วก็ได้รับใช้แบบ เปาโลเยบเตนในการเป็น G12 ของท่านศิษยาภิบาล ได้ดูแลกลุ่มเซลล์มาหลายกลุ่มแล้วก็ได้รับมอบหมายเป็นผู้สอนชั้นผู้เชื่อใหม่ด้วยจนถึงปัจจุบันนี้ ส่วนในประสบการณ์เกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผมได้รับพระวิญญาณตั้งแต่วันที่ผมได้รับคำสอน ในยอห์นบทที่ 14 ข้อ 16 ถึง 17 นั่นก็คือ พระเยซูได้กล่าวว่า เราจะทูลขอพระบิดาและพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้กับพวกท่าน เพื่อจะอยู่กับท่านตลอดไป คือพระวิญญาณแห่งความจริงซึ่งโลกรับไว้ไม่ได้เพราะมองไม่เห็นและไม่รู้จักพระองค์ พวกท่านรู้จักพระองค์เพราะพระองค์สถิตอยู่กับท่าน และจะประทับอยู่ท่ามกลางท่าน ในตอนนั้นมิชชันนารีอังกฤษก็สอนผมว่าเมื่อผมรับด้วยปากเชื่อด้วยใจในการรับเชื่อพระเยซูคริสต์ พระวิญญาณก็ได้เข้ามาสถิตในตัวผมแล้วแม้จะไม่มีอาการใดๆ แต่ท่านบอกให้ผมใช้ความเชื่อ และรับเอาตามคำกล่าวของพระเยซูในพระคัมภีร์ ผมจึงรับไว้ด้วยความเชื่อ ซึ่งมันก็คล้ายๆกับการรับความรอดนั่นแหละครับ เราสามารถที่จะรับพระวิญญาณ ด้วยการ รับด้วยความเชื่อโดยไม่จำเป็นต้องมีอาการทางร่างกายใดๆ ถ้าคุณเป็นคริสเตียนคุณก็มีพระวิญญาณในตัวคุณอยู่แล้วเพียงแต่คุณเชื่อตามพระคัมภีร์ข้อนี้ แต่ว่าขอบอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้มันเป็น ประสบการณ์ในการรับพระวิญญาณ แต่ไม่ใช่ประสบการณ์ในการรับบัพติศมาในพระวิญญาณ มันเป็นคนละประสบการณ์กันนะครับ ต่อมาไม่กี่สัปดาห์มิชชันนารีอังกฤษก็สอนเกี่ยวกับการรับบัพติศมาในพระวิญญาณให้ผม แล้วก็ให้ผมอธิษฐานทูลขอบ่อยๆ เขาบอกให้ผม อธิษฐานทูลขอด้วยใจหิวกระหาย ผมจึงทำตามอย่างเคร่งครัดเคร่งเครียด แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต่อมาอยู่มาวันหนึ่งในขณะที่ผมกำลังนมัสการพระเจ้าร่วมกับพี่น้องท่านอื่นๆในโบสถ์ วันนั้นผม รู้สึกว่าตัวเองก็ไม่มีปัญหากดดันอะไรจิตใจ ผมร้องเพลงนมัสการอย่างผ่อนคลายสบายใจ แล้วก็จดจ่อกับพระเจ้าอย่างเต็มที่ ปรากฏว่าจู่ๆหูของผมก็ได้ยินเสียงเพลงภาษาแปลกๆออกมาจากลิ้นของผมเอง ผมรู้สึกว่ามันไพเราะมาก ผมจึงไม่หยุดแล้วก็ปล่อยให้ลิ้นของผมร้องเพลงภาษาแปลกๆนั้นไปเรื่อยๆ ในสภาวะตอนนั้นมันเหมือนตายกับตัวเองทุกอย่างแล้วก็อินกับพระเจ้าผู้เดียวเท่านั้น พระองค์เข้ามาครอบครองความคิดอารมณ์จิตใจผมไปหมด ผมรู้สึกมีสันติสุขอย่างลึกมากแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วผมก็ไม่ล้มไม่หัวเราะอะไรด้วย พระวิญญาณทำให้ผมรู้จักบังคับตน คือการควบคุมตัวเองได้ เพราะว่าผลอย่างหนึ่งของพระวิญญาณก็คือการรู้จักบังคับตนนั่นเอง จึงไม่มีอาการผิดปกติแปลกประหลาดอะไรต่อหน้าผู้คนในที่ประชุม หลังจากเลิกโบสถ์ผมก็ไปถามท่านมิชชันนารีอังกฤษ ท่านก็ตอบว่านั่นแหละใช่แล้ว ผมได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณแล้ว พระองค์เข้ามาครอบครองผมอย่างเต็มเปี่ยม หรือที่เรียกว่าเต็มล้น จึงทำให้ลิ้นของผมร้องเพลงภาษาสวรรค์ ซึ่งก็คือภาษาแปลกๆนั่นเอง และท่านก็แนะนำว่ากลับไปบ้านแล้วก็ให้ทำบ่อยๆ ดังนั้นพอกลับถึงบ้าน พอใจของผมจดจ่อที่พระเจ้าปั๊บ ลิ้นของผมก็พูดภาษาแปลกๆออกมาได้ทันที จนผมไม่อยากจะไปทำอะไรเพราะสัมผัสถึงความรักความอบอุ่นของพระเจ้า เต็มล้นในตัวผม ผมก็เลยเข้านอนแต่หัวค่ำ แล้วก็พูดภาษาแปลกๆต่อเนื่องไม่หยุดเป็นชั่วโมงเลย จนกระทั่งหลับไปอย่างมีความสุขที่สุด รู้สึกอบอุ่นใจที่สุดเลยครับในวันนั้น แล้วก็ตั้งแต่นั้นมา ความเข้าใจ เกี่ยวกับพระวิญญาณที่อยู่แค่ในสมองก็เข้ามาเป็นประสบการณ์จริงในตัวผม ผมเริ่มเข้าใจว่าประสบการณ์การรับบัพติศมาในพระวิญญาณนั้น มันแตกต่างกับการรับพระวิญญาณ คือการรับพระวิญญาณนั้นเรารับด้วยความเชื่อ เมื่อเราได้รับรู้ถึงข้อพระคัมภีร์ ที่พระเยซูกล่าวว่าพระองค์ได้ทูลขอพระวิญญาณให้เข้ามาสถิตในผู้เชื่อทุกคน แล้วก็รับเอาด้วยความเชื่อ นั่นคือการรับพระวิญญาณ พระวิญญาณก็เข้ามาอยู่ในเราแล้ว เพียงแต่ว่ามันยังไม่เต็มล้นก็คือยังไม่ได้ มีประสบการณ์ในการรับบัพติศมาในพระวิญญาณนั่นเอง ดังนั้นการรับบัพติศมาในพระวิญญาณจึงเป็นอีกประสบการณ์หนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเราอธิษฐานทูลขอด้วยใจหิวกระหาย แล้วก็อยู่ในสภาวะที่เราตายต่อตัวเอง บางทีคุณอาจจะต้องทำแบบนี้คืออธิษฐานทูลขออยู่บ่อยๆ หลายๆวัน บางทีอาจจะเป็นเดือน แต่บางคนก็เร็ว อย่างผมนี่ก็ผมขออยู่ประมาณ2สัปดาห์ก็ได้รับ คือในใจคุณจดจ่อที่หิวกระหายอยากจะได้รับการเจิมการเติมเต็มล้น เราก็ จะได้รับตามนั้นนะครับ แล้วก็ มันจะต้องไม่ใช่เคร่งเครียดเอาเป็นเอาตายที่จะต้องรับให้ได้ ถ้าคุณอยู่ในสภาวะจิตที่เคร่งเครียด คุณจะยิ่งไม่ได้รับนะครับ คุณจะต้องอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลาย สบายๆ ปล่อยตัว แล้วก็ ไม่จดจ่อที่ตัวเอง คือปล่อยวาง ละทิ้งความคิดอารมณ์ความรู้สึกอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับตัวเองทุกอย่างลง แล้วก็อนุญาตให้พระเจ้าเข้ามาครอบครองคุณอย่างเต็มขนาด หรือที่เรียกว่าเต็มล้น แล้วบางคนก็พูดภาษาแปลกๆออกมาอัตโนมัติโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือไม่พยายามที่จะพูด มันเป็นของประทานชนิดหนึ่ง แต่ว่าบางคน ที่รับบัพติศมาในพระวิญญาณแล้ว แต่ก็ไม่ได้พูดภาษาแปลกๆก็มีเหมือนกัน ดังนั้นก็อย่าไปกังวลกับเรื่องนี้มากเกินไป จนไม่มั่นใจว่าพระวิญญาณทรงสถิตอยู่ด้วยนะครับ ตั้งแต่วันที่ผมได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณแล้ว ผมก็รู้สึกว่าผมเริ่มอธิษฐานได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น ไม่รู้สึกแห้งแล้งเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็อยากจะอธิษฐานสนทนากับพระเจ้าทั้งวัน ผมไปเยี่ยมเยียนพี่น้องท่านใดที่มีปัญหาชีวิต ก็อยากจะอธิษฐานเผื่อเขาเหลือเกิน คงเป็นเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์เร้าใจให้อธิษฐานเผื่อเขา เวลาอ่านพระคัมภีร์ก็ไม่รู้สึกน่าเบื่ออีกเลย อ่านแล้วก็ได้ยินเสียงพระวิญญาณบริสุทธิ์ผุดขึ้นในใจเสมอ ผมจึงเฝ้าเดี่ยวสนทนากับพระองค์อย่างต่อเนื่องทุกวัน แต่ว่าผมขอ บอกอย่างหนึ่งว่าบางช่วงชีวิตผมก็ห่างหายไปจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ คือในบางช่วงเวลาธุรกิจการงานผมยุ่งวุ่นวายมากมีรายได้สูง แล้วก็ลูกค้าเยอะ กิจกรรมต่างๆก็เยอะ ชีวิตประจำวันก็เต็มไปด้วยความสุขสบายไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะว่าการเงินคล่อง มันก็ทำให้ผมก็เลยไม่ค่อยจะได้เฝ้าเดี่ยว ไม่ได้เข้ามาอธิษฐาน คุยกับพระเจ้าไม่ได้อธิษฐานภาษาแปลกๆอีกเลย แม้ว่าตอนนั้นอาจจะยังรับใช้พระเจ้าแบบเปาโลเย็บเต็นแต่ก็รู้สึกว่าฝืนมากเลยครับมันแตกต่างกับช่วงที่ชีวิตเต็มล้นในพระวิญญาณราวกับฟ้ากับเหวเลย จนกระทั่งผมได้มาเจอกับวิกฤตโควิดในช่วง3ปีธุรกิจชะงักเพราะล็อกดาวน์ทั้งประเทศ ธุรกิจผมก็ซบเซาลงไปมาก แล้วผมก็มีเวลาว่างเยอะไม่รู้จะทำอะไร ผมจึงหันกลับมาติดสนิทกับพระเจ้าอีกครั้งเฝ้าเดี่ยวทุกวัน กลับมาดำเนินชีวิตในพระวิญญาณต่อ แล้วอะไรๆก็ค่อยๆเริ่มดีขึ้นมาเหมือนเดิมครับ พี่น้องที่รักคริสเตียนเราก็ควรจะดำเนินชีวิตแบบที่เรียกว่าประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เสมอนะครับ คำว่าประกอบด้วยพระวิญญาณก็หมายถึงให้พระวิญญาณเข้ามาทรงนำในชีวิตประจำวันของเรา ฝึกที่จะฟังเสียงของพระองค์แล้วก็เชื่อฟังพระองค์ ชีวิตเราจึงจะเกิดผลนะครับ แต่ว่าบางคนก็ไปเข้าใจผิดเพราะว่าเขาอาจจะได้ยินคำว่าเต็มล้นในพระวิญญาณแล้วเขาก็คิดไปว่าพระวิญญาณคงจะมีสภาพเป็นเหมือนน้ำ คือจะต้องรับการเติมด้วยน้ำให้เต็มล้น และบางคนก็เข้าใจผิดคิดว่าพระวิญญาณเป็นไฟคือต้องคอยรับไฟอยู่เรื่อยๆซึ่งคนที่คิดแบบนี้ก็เพราะว่าเขาอาจจะเข้าใจพระวิญญาณผิดเพี้ยนไปเพราะว่า เขาอาจจะไม่ได้อ่านพระคัมภีร์หรือได้รับคำสอนที่ ไม่ได้สอดคล้องกับพระคัมภีร์ พระวิญญาณบริสุทธิ์นี้จริงๆแล้วก็เป็นวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับ เป็นอีกพระภาคหนึ่งของพระเจ้า พระองค์เป็นพระเจ้านะครับพระองค์ไม่ได้ไฟไม่ใช่ลมไม่ใช่ฤทธิ์อำนาจ พระองค์ไม่ใช่ของเหลวพระองค์ไม่ใช่พลังงาน ดังนั้น พระองค์คือพระเจ้าจริงๆเป็นอีกพระภาคหนึ่งของพระเจ้าซึ่งได้ดำรงอยู่กับพระบิดาและพระบุตรมาตั้งแต่ก่อนสร้างโลกนั่นแหละ แล้วก็ พระองค์ก็ไม่ใช่วิญญาณที่ถูกสร้างเหมือนกับพวกทูตสวรรค์ หรือวิญญาณของมนุษย์ พระองค์ เป็นพระเจ้าที่มีสภาพเป็นบุคคลนะครับ มีความคิดอารมณ์ความรู้สึก มีสติปัญญาความรอบรู้ พระองค์พอใจ พระองค์เสียใจได้ ดังนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงไม่ใช่ลม ไม่ใช่ไฟ ไม่ใช่น้ำ พระคัมภีร์อาจจะพูดเปรียบเทียบ เกี่ยวกับลม เกี่ยวกับน้ำ เกี่ยวกับไฟ และใช้คำศัพท์คำว่าเจิม คำว่าเต็มล้น แต่ มันไม่ได้แปลว่าพระองค์อยู่ในสภาพแบบนั้น พระองค์เป็น บุคคล พระเยซูก็ยัง พูดถึงพระองค์ว่าเป็นอีกผู้หนึ่ง คำว่าเป็นอีกผู้หนึ่งหมายถึงเป็นบุคคลนะครับ ดังนั้น พระองค์จึงสามารถที่จะ รับรู้ถึงความคิดอารมณ์ความรู้สึกของเราได้ และเราก็สื่อสารกับพระองค์ได้ พูดคุยกับพระองค์ได้ สร้างสัมพันธ์กับพระองค์ได้ คุณไม่สามารถที่จะมาสร้างความสัมพันธ์กับน้ำกับลมกับไฟได้เลย จริงไหมครับ ทีนี้เมื่อ เรา ได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณ เราก็เต็มล้นในพระองค์ คือให้พระองค์เข้ามาสถิตกับเราครอบครองเราอย่างเต็มที่ เมื่อพระองค์เข้ามาอยู่ในตัวเรา ซึ่งจริงๆแล้วก็อยู่อยู่แล้ว ตั้งแต่วันที่เรารับเชื่อ แต่ว่าเราไม่มีประสบการณ์การเต็มล้น เพราะว่าเราไม่ได้ อธิษฐานทูลขออย่างหิวกระหายเพื่อให้พระองค์ เจิมเข้ามา ในเราอย่างเต็มล้น พี่น้องที่รักครับ เมื่อพระองค์อยู่ในเรา ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ก็เข้ามาอยู่ในเราด้วย มันไม่ได้แยกส่วนกันระหว่างพระองค์กับฤทธิ์อำนาจของพระองค์ มันไม่ได้แยกส่วนระหว่างพระวิญญาณบริสุทธิ์กับไฟพระวิญญาณ คือมันอยู่ด้วยกันนะครับ เมื่อพระวิญญาณอยู่ในเราตามที่เราเชื่อ ไฟหรือฤทธิ์อำนาจ หรือลม หรือพลังฤทธิเดชใดๆของพระวิญญาณก็อยู่ในเราด้วย และเมื่อเราให้พระองค์ครอบครองเราเต็มล้นเต็มขนาด พระองค์ก็สามารถที่จะทำพระราชกิจของพระองค์ได้อย่างเต็มที่ในตัวเราแล้วก็ผ่านเราออกไป ดังนั้นเราจึงไม่จำเป็นที่จะต้องไปแสวงหา ลมหรือหาไฟอะไรอีก ก็เพราะว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในตัวเราอยู่แล้วไงครับ เพียงแต่เราต้องแสวงหาการ บัพติศมาในพระวิญญาณและเต็มล้นในพระองค์ ทีนี้มาดูคำว่า ประกอบด้วยพระวิญญาณคืออะไร คำว่าประกอบด้วยพระวิญญาณเราจะเห็นในพระคัมภีร์บ่อยๆ ก็คือคำว่า คือสภาวะที่ เรายอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำกิจในเรา แต่ว่า ในสภาวะนี้อาจจะยังไม่ถึงกับเต็มล้น คือมันขึ้นอยู่กับขนาดของการยอมของเรานะครับ ถ้าเรายอมให้พระองค์ ครอบครองเราเพียง 50% พระองค์ก็จะทำกิจของพระองค์ผ่านเราได้แค่ 50% คือมันไม่ได้แปลว่าพระองค์จะเข้ามาอยู่ในตัวเราแค่ครึ่งตัว มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ พระองค์ก็สถิตอยู่ในเราเต็มตัวอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าพระองค์ทำพระราชกิจของพระองค์นั้นผ่านเราได้แค่เท่าที่เรายอมให้พระองค์ครอบครอง แต่ถ้าเรายอมให้พระองค์ ครอบครองเราอย่างเต็มที่เต็ม 100% พระองค์ก็จะทำกิจของพระองค์ได้เต็มขนาดเต็มร้อยเลย หรือที่เรียกว่าเต็มล้น เหมือนตอนที่เปโตรรับบัพติศมาในวันเพนเทคอสต์ พระวิญญาณก็เต็มล้นในเขา เขาจึงเทศนาจนผู้คนกลับใจได้ถึง 3,000 กว่าคนในวันเดียว นั่นก็เกิดจากฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำพระราชกิจของพระองค์ได้อย่างเต็มขนาดผ่านตัวเขานั่นเองครับ นี่จึงเป็นความหมายของคำว่าเต็มล้น ผมเองเวลาทำธุรกิจการงาน ผมก็ไม่สามารถที่จะเต็มล้นในพระวิญญาณ เพราะว่า ผมจะต้อง แบ่ง ความคิดอารมณ์ความรู้สึกมาจดจ่อเอาใจใส่ที่ลูกค้าจดจ่อที่ ลูกน้องทีมงานจดจ่อที่ซัพพลายเออร์ผมก็ไม่สามารถที่จะจดจ่อกับพระเจ้าได้อย่างเต็มที่ดังนั้น ผมก็จะไม่ได้อยู่ในสภาวะเต็มล้น และผมก็จะไม่ได้อธิษฐานภาษาแปลกๆในขณะที่กำลังคุยกับลูกค้าจริงไหมครับ แต่ว่า ผมก็ยังสามารถที่จะประกอบด้วยพระวิญญาณได้ คือมันไม่เต็มล้นแต่ว่ามันประกอบได้นะครับหมายถึงเราก็ยังให้ ตระหนักรู้อยู่เสมอว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับเราและเรา ก็มีสติระลึกรู้อย่างรู้ได้ถึงทุกสิ่งที่เป็นการ ทรงนำจากพระองค์พระองค์จะนำเราในการทำธุรกิจการงานให้สติปัญญาหรือให้วิธีการที่จะพูดคุยกับผู้คน นี่ก็คือการประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ว่า ถ้าเป็น สภาวะการเต็มล้นนั้น มันจะจดจ่อที่พระเจ้าและครอบครองที่ให้พระเจ้าครอบครองอย่างเต็มล้นเต็มที่ มันก็จะไม่ใช่สภาวะที่จะไปคุยกับลูกค้าหรือไปทำอะไรเพราะว่าภาษาแปลกๆมันก็จะหลั่งไหลออกมาดังนั้น การพูดภาษาแปลกๆก็จึงจะผมก็จะทำอยู่ที่บ้านซึ่งจะไม่มีใครเพราะว่าผมก็จะจดจ่อที่พระองค์แล้วก็ให้พระองค์ครอบครองผมได้อย่างเต็มที่ผมจะใช้เวลาที่จะเต็มล้นในพระเจ้าในพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ในแต่ละวัน ก็มันก็เพียงพอแล้วนะครับแล้วก็ เมื่อออกไปทำธุรกิจการงานผมก็ดำเนินชีวิตแบบที่เรียกว่าประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ก็มีบางครั้งที่ผมไม่ได้ติดสนิทกับพระองค์ ผมก็วอกแวกหันไปจดจ่อกับเรื่องอื่นมากมายจนละเลยพระองค์ไป อันนั้นก็ เรียกว่า หันไปดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังไงครับ พอคุณหันไปดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังความบาปก็เข้ามาเล่นงานคุณซาตานก็ส่งคำมุสาเข้ามาใส่คุณได้อย่างง่ายๆเลยล่ะครับ แล้วก็มันก็จะจู่โจมคุณ และก็ทำให้คุณทำอะไรก็ไม่เกิดผลแล้วก็ล้มเหลวผิดพลาด แต่ถ้าคุณรู้ตัวไว ถ้าคุณ เข้าสนิทกับพระองค์เฝ้าเดี่ยวบ่อยๆ คุณก็จะกลับมา อย่างรู้ รับรู้ถึงการทรงสถิตของพระองค์ได้ ผมเองก็ล้มลุกคลุกคลานกับการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณอยู่บ่อยๆ คือ ถ้าเมื่อไรที่ผม ไม่ค่อยจะได้อธิษฐานภาษาแปลกๆ ไม่ค่อยจะ ได้อินกับพระเจ้า ไม่ค่อยจะให้พระองค์เข้ามาครอบครองผม แล้วก็ผมก็ห่างออกไปจากพระองค์ มันก็จะทำให้ผม เข้าสู่การเป็นคริสเตียนเนื้อหนังอยู่มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ มันก็จะได้รับอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดแล้วก็เจ็บปวด เพราะว่า ผมหันไปเชื่อฟังตัวเอง แล้วก็เชื่อฟังซาตาน แล้วก็พลาดไปจากการ ได้ยินเสียงพระวิญญาณ แล้วก็พลาดไปจากการเชื่อฟังพระองค์นั่นเองล่ะครับ เมื่อผมมาบันทึกเสียงคลิปคำแนะนำในการ ใช้ ความรู้ความเข้าใจที่ผมได้เรียนรู้มาแล้วก็แบ่งปัน แบบนี้ทุกๆวัน ผมก็ได้จดจ่ออยู่ที่พระองค์ทุกๆวัน ผมก็กลับมาติดสนิทกับพระองค์อยู่เรื่อยๆ ดังนั้นการรับใช้พระเจ้าก็มีส่วน ที่จะทำให้ผม ได้ติดสนิทกับพระองค์ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ เป็นการเสริมสร้างตัวผมเองไปในตัวคือมันก็ทำให้ผมมีความเชื่อเพิ่มพูนมากขึ้น มีความรักพระเจ้ามากขึ้น แล้วก็มีความหวังใจในพระเจ้าเพิ่มมากขึ้นด้วย ดังนั้นผมขอหนุนใจให้พี่น้องคริสเตียนที่ยังไม่เคยได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณ อยากให้รีบๆทูลขอพระองค์ด้วยความหิวกระหายนะครับ แล้วก็เปิดกายใจให้พระองค์ครอบครองเต็มขนาดเลย เมื่อพระวิญญาณสวมทับคุณแล้วมันก็จะเหมือนกับคุณได้ชาร์จแบตเต็มที่ คุณจะมองโลกแบบที่พระเจ้ามอง คุณจะสรรเสริญถวายเกียรติยกย่องพระเยซูที่สุด คุณจะรักพระเยซูมาก คุณจะเต็มล้นด้วยความรักของพระเจ้า หลั่งไหลออกไปสู่คนอื่น คุณจะชื่นชมยินดีปลาบปลื้มใจ กับทุกๆเรื่อง คุณจะมีแต่เรื่องขอบคุณพระเจ้าทั้งวัน และคุณก็จะมีสันติสุขลึกซึ้งมากเลย เหมือนกับที่พระเยซูบอกว่าสันติสุขที่พระองค์ให้นั้นไม่เหมือนกับที่โลกให้ แล้วคุณก็จะให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางได้อย่างเต็มที่อย่างแบบไม่ฝืนเลย คุณจะได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ และ ทั้งในใจบางครั้งก็ได้ยินกับหูนะครับ ผมเองก็เคยได้ยินกับหูมาตลอดชีวิตนี้ก็ได้ยินอยู่2ครั้งนะครับ ซึ่งผมจะแบ่งปันในคลิปต่อๆไป การได้ยินกับหูก็ไม่ใช่บ่อยนัก แต่ว่า มันก็เป็นการ confirm อย่างมากเลยว่า พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย และเมื่อไหร่ที่ผมถูกซาตานเข้ามาจู่โจมให้เกิดความลังเลสงสัย ผมจะ ระลึกได้ถึงประสบการณ์การที่เคยได้ยินเสียงกับหู และมันก็ทำให้ผมเชื่อมั่นคงอย่างจริงจังแน่วแน่ว่าพระองค์มีจริง พระองค์สถิตอยู่กับผมตลอดเวลา และผมก็สามารถที่จะมีชัยชนะเหนือการทดลองจากซาตานได้ พี่น้องที่รักครับ ถ้าคุณไม่ได้ยินเสียงกับหูก็อย่าไปเสียใจ คุณสามารถที่จะได้ยินเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งจะผุดขึ้นมาในใจของคุณเองได้ ถ้าคุณฝึกที่จะเฝ้าเดี่ยวบ่อยๆ ฝึกที่จะสนทนากับพระองค์ทุกๆวัน คุณจะมองเห็นการจัดเตรียมและการทรงนำอย่างชัดเจน คุณจะได้รับสติปัญญาอย่างรู้อะไรใหม่ๆ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน บางทีขณะที่คุณกำลัง อาบน้ำอยู่ พระวิญญาณก็ส่งไอเดียความคิดอะไรบางอย่างแวบเข้ามา ซึ่งมันแตกต่างกับไอเดียของชาวโลกนะครับ ชาวโลกบางคนก็มีเหมือนกันอาบน้ำแล้วก็ได้ไอเดียปิ๊งไอเดียอะไรแปลกๆใหม่ๆ แต่ว่า แตกต่างกันตรงที่ไอเดียที่ได้มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น มันจะเป็นพระพรให้กับตัวคนอื่นและกับคนอื่นอย่างมากมาย คือมันไม่ใช่เป็นพระพรแก่ตัวคุณเองคนเดียว แต่ว่า มันจะทำให้คุณอยากจะเป็นพรให้กับคนมากมายทั่วโลกเลยนะครับ นี่แหละ คือสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วคุณก็จะเปี่ยมด้วยความมั่นใจในการทรงสถิตของพระเจ้า คุณจะเห็นนิมิต คุณจะฝัน คุณจะได้รับ การสำแดงที่คุณไม่เคยได้รับมาก่อน เพราะว่าพระเจ้าจะเปิดเผยสำแดง อะไรอีกหลาย ๆ อย่างให้คุณได้รับรู้เมื่อคุณเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ คุณจะเกิดผลมากทั้งในการประกอบอาชีพการงานและในการรับใช้หรือในชีวิตส่วนตัวในชีวิตครอบครัว พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำพระราชกิจของพระองค์ในตัวคุณและก็ผ่านคุณออกไปได้อย่างเต็มที่เมื่อคุณ รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์และก็ มีประสบการณ์ในการที่จะ ให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิตให้พระองค์ครอบครองคุณอย่างเต็มที่ พี่น้องที่รักผมจะมาแบ่งปันต่อเกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าสนใจก็กดกระดิ่งและก็กดติดตามไว้ พอผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ ก็จะได้ไม่พลาดซีรีส์ในเรื่องของประสบการณ์ของผมในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ขอพระเจ้าอวยพร